ขอดนตรีหน่อย
เอ้ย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 
โอ้โห เดี๋ยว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 แต่ถ้าจะไม่ไหวจริงๆ เอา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 
ดูพี่รันพี่รัน พี่รันยืดเส้นยืดสาย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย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 
ไม่เกี่ยว
ออกไปออกไป
เอา โอ้ได้เลยครับโอเคที่หนึ่งที่หนึ่งอ่าที่สองที่สอง
เอ้ย เอ้ย
ที่สองที่สองไป โอเค เอ้ยมือดีมากเลย ได้แล้วครับอ่าครับเอารับรางวัลหน่อยรับรางวัลหน่อยอ่าพี่มาแจกรางวัลให้น้องหน่อย มาแจกรางวัลให้น้องหน่อย อ่ะที่หนึ่งครับที่ที่ที่หนึ่งที่หนึ่งที่ที่หนึ่งนี่คนไหน เมื่อกี้ที่หนึ่งคนไหน
ผมไม่รู้
อ่ะ
โอ้
อ่าที่สองที่สอง ที่สอง เอาที่สามที่สาม
ที่หนึ่ง
ฮะ เอา เอ๊ะ นะ ต้อง replay ไหม replay วงจรปิดดีไหม
อันนี้ที่สองที่สองที่สอง
ได้ได้ได้ มีขอเซลฟี่ด้วย เป็นดาราเลยวะ
ถ่ายรูปหน่อย
ดาราช่องดาราช่องเจ็ดอัลตร้าครับผม
อ่าขอบคุณมากขอบคุณทุกคนเลยครับขอเสียงปรบมือให้เพื่อนอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ดาราช่องเจ็ด เอส ดี อัลตร้าครับผม
เดี๋ยว คือ